จำได้ไหมนางเอกดังเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมบลอนด์น่ารักดุจสาวเกาหลี อีกหนึ่งนักแสดงสาวคนสวยอย่างบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและอีกหลากหลายด้านของเธอ ซึ่งตอนนี้สาวบัวก็ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระแล้ว เจ้าตัวก็แฮปปี้งานรุมแน่น มีรับบทได้หลากหลายมากขึ้น และสำหรับเรื่องราวความรักตอนนี้ก็ปกติดีมีคนคุยแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดตัวเป็นแฟน คือศึกษากันไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนนั่นเองค่ะนอกจากจะเห็นผลงานผ่านหน้าจอแก้วแล้ว เราก็สามารถติดตามภาพสวยๆของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวได้ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปส่องลุคใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กับลุคผมบลอนด์ทองอ่อน มีหน้าม้าน่ารักสไตล์ Korea ใครเห็นก็ต้องเป็นหลงรักเธอเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และแฟนๆก็เชียร์ให้เธอนั้นทำผมแบบนี้จำนวนมากเลย เอาเป็นว่าลุคนี้จะน่ารักชวนมองขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ